ครับเมื่อกี้ผมเห็น คลิปสั้นนะครับ มีข้อความว่าทหารของจุดๆๆนะครับ ให้ทุกเหล่าทัพตกลงพร้อมใจนะครับ ไม่เปิดด่านไม่ฟังรัฐบาลนะครับ และมีคำถามว่า ยึดอำนาจเลยดีไหม นะครับ ไม่ต้อง มีรัฐบาล ไม่เห็นหัวประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับ วาทกรรม ของพวก ทรราชนะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศ ที่ ปกครองโดยระบบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่ง ยังไงประชาธิปไตยก็ยังดีกว่าเผด็จการทางด้านทหารนะครับ เขาวิจัยมาแล้วว่า ระบอบประชาธิปไตยนั้น ดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้ดีทั้งหมดนะครับ แต่อย่างน้อยยังดีกว่าเผด็จการนะครับ เห็นไหมครับ เผด็จการทางทหารปกครองประเทศ เกือบ10 ปีนะครับ ประเทศไทยเจออะไรครับ ตึกสตง.ถล่มนะครับ ยังไม่มีใครติดคุกเลยครับ จีนเทาเต็มประเทศศูนย์เหรียญนะครับ ประเทศไทยได้อะไรบ้างนะครับ พอเหอะครับ